NETAเหลือคันละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวแทนจำหน่ายทยอยปิด วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะนี้ตัวแทนจำหน่ายรถไฟฟ้าแบรนด์ NETA ในประเทศไทย ประกาศลดราคาขายรถไฟฟ้า NETA วี ทู บนเพจของดีลเลอร์ในราคาคันละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้ารวมภาษีก็ตกคันละ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่การรับประกันต่างๆถูกถอดออกหมด ทั้งในส่วนของประกันชั้นหนึ่ง พรบคุ้มครองรถ หนึ่ง ปี การรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร การรับประกันคุณภาพรถยนต์ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รวมทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่รถเมื่อเช็คระยะครั้งแรก รวมทั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบติดผนัง ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์รายใหญ่เปิดเผยว่า ขณะนี้สถานการณ์ของ NETA ในประเทศไทยถือว่ามีความคลุมเครือและไม่ชัดเจนอย่างยิ่ง ที่ผ่านมาตัวแทนจำหน่ายส่วนใหญ่พยายามเคลียร์สต็อกรถที่มีออกไปให้ได้มากที่สุด เนื่องจากไม่มั่นใจในสถานการณ์ และต่างต้องการถือเงินสดไว้ในมือมากกว่า ขณะที่ตัวแทนจำหน่ายบางรายสามารถเคลียร์รถในสต็อกได้ ก็ตัดสินใจยุติการเป็นตัวแทนจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายรายหนึ่งยอมรับว่าสถานการณ์วันนี้ตนเองและตัวแทนจำหน่ายรายอื่นๆมีความกังวลสูง นอกจากนี้ทาง NETA ไทยแลนด์ก็ได้พยายามเร่งเคลียร์รถยนต์ในมือที่มีมากกว่า หกร้อย คัน ออกมาให้ตัวแทนจำหน่ายรับรถไปขายเพื่อเป็นการระบายสต็อก ตัวแทนจำหน่าย NETA รายใหญ่ยอมรับว่าจากเดิมบริษัทโชว์รูมและศูนย์บริการของ NETA กว่า สิบ แห่ง ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ขณะนี้ตนได้ตัดสินใจยุติดำเนินการธุรกิจโชว์รูม NETA ไปแล้ว แปด แห่ง คงเหลือเพียง สาม แห่งที่ดำเนินการอยู่ คือในกรุงเทพ หนึ่ง แห่ง และต่างจังหวัด สอง แห่ง สาเหตุที่ตัดสินใจยุติดำเนินการธุรกิจนั้น เนื่องจากไม่มั่นใจในทิศทางการดำเนินธุรกิจของแบรนด์ NETA ในประเทศไทย และเชื่อว่าไม่สามารถไปต่อได้ ตอนนี้ตนเองมีรถค้างสต็อกอยู่จำนวนหนึ่งที่ต้องพยายามเคลียร์ แหล่งข่าวจาก NETA ไทยแลนด์กล่าวว่าวิกฤตที่บริษัทเผชิญอยู่ในขณะนี้ ส่งผลให้ตัวแทนจำหน่ายไม่เชื่อมั่นและยกเลิก โดยจากเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีอยู่ หกสิบ ราย ปัจจุบันณสิ้นเดือนพฤษภาคมเหลืออยู่ ห้าสิบสาม ราย และมีแนวโน้มจะลดลงต่อเนื่อง รวมถึงในส่วนพนักงานของบริษัทเดิมมี ห้าสิบ คน ทั้งในส่วนของสำนักงานใหญ่และโรงงาน ปัจจุบันเหลือประมาณ สี่สิบ คน ซึ่งคาดว่าจะลดลงต่อเนื่องเช่นกัน ตลอดระยะเวลาที่ NETA เผชิญวิกฤตครั้งใหม่ มีความพยายามจากทีมผู้บริหารชาวจีน จะติดต่อกลุ่มทุนไทยหลายราย เพื่อนำเสนอขายกิจการของ NETA ไทยแลนด์ให้นักลงทุนชาวไทย โดยมีตัวเลขมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพัน ล้านบาท แต่ดีลไม่สามารถจบลงได้ เนื่องจากสถานการณ์ของ NETA ในประเทศไทย ถูกประเมินว่ายากที่จะไปต่อได้ ก่อนหน้านี้ค่ายรถยนต์ NETA ออโต้ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ประสบปัญหายอดขายชะลอตัวอย่างมากในประเทศไทย อีกทั้งบริษัทแม่ในประเทศจีนเผชิญปัญหาด้านการเงินประสบภาวะขาดทุนสูงถึง หนึ่งแสนล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท จนท้ายที่สุด NETA ได้ตัดสินใจยุติดำเนินธุรกิจในต่างประเทศ ทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์ โดยก่อนหน้านี้ประเทศไทยเป็นตลาดหนึ่งเดียวที่ NETA มองว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพ และเป็นตลาดหลักนอกประเทศจีน โดยลงทุนโรงงานประกอบรถยนต์ เพื่อต้องการผลักดันให้ไทยเป็นฐานผลิต เพื่อส่งออกรถยนต์ NETA พวงมาลัยขวา เพื่อจำหน่ายไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก เมื่อดูจากข้อมูลจดทะเบียนใหม่ของกรมขนส่งทางบก พบว่าในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สี่ เดือนแรก มียอดจดทะเบียนทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันเก้า คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของแบรนด์ NETA ช่วง สี่ เดือนแรกมียอดขาย หนึ่งพันหกสิบเจ็ด คัน ลดลง สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ยอดรวมของ NETA ทั้งหมดในประเทศไทยณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คัน จบข่าว สวัสดีครับ